ความรู้รอบตัว คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ โดยแบ่งออกเป็น 5 ประเภท ดังนี้ ประเภทที่ 1 สามัญนาม คือคำที่ใช้เรียกชื่อทั่วไปนะครับ ไม่เจาะจง เราไม่เจาะจง อย่างเช่น example นะครับ นักเรียนนะครับ เราไม่ได้เรียกชื่อของเขานะครับ ว่าเขาชื่ออะไรนะครับ จังหวัดนะครับ จังหวัดอะไรไม่รู้นะครับ แบบกว้างๆนะครับ ประเทศก็ประเทศกว้างๆนะครับ เราไม่ได้เจาะจงว่าประเทศไหนนะครับ เขาเรียกว่าแบบไม่เจาะจง ต่อไป ประเภทที่ 2 วิสามัญนาม คือคำที่ใช้เรียกชื่อแบบเจาะจงแล้วนะครับ ยกตัวอย่าง example 1นะครับคำว่า ขิมนะครับ นักเรียนเขาชื่ออะไรล่ะ ชื่อขิมนะครับ เราเจาะจงไปแล้วนะครับ ต่อไปสมชายนะครับ เป็นนักเรียนเราเจาะจงแล้วว่านักเรียนชื่อสมชาย ต่อไปถ้าเป็นจังหวัดล่ะก็เป็นเชียงใหม่นะครับ เราเจาะจง ถ้าเป็นประเทศเราก็เจาะจงว่าเป็นประเทศไทย พม่านะครับ เวียดนามนะครับ ต่อไปประเภทที่ 3 ชื่อว่าสมุหนามนะครับ สมุหนามคือคำที่บอกหมวดหมู่นั่นเองนะครับ หมวดหมู่คืออะไรนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ยกตัวอย่างเลยง่าย ๆนะครับคำว่า ฝูงนะครับคำว่าฝูง ฝูงนกนะครับ โดยอยู่ที่คำว่าฝูงนั่นเองนะครับนะครูขอขีดเส้นใต้หน่อยนะครับ จะได้เห็นง่ายๆนะครับจำง่ายๆตัวอย่างที่2นะครับคำว่า คณะสำรวจนะครับ คือคำว่าคณะนะครับบอกหมวดหมู่นะครับ ว่ามีกี่คนกี่ตัวนะครับ มันมีมากกว่านั้นนะครับมากกว่า 1 แน่นอนนะครับ มากกว่า 2 กองทหารนะครับ อันนี้คือสมุหนามนะครับ นักเรียนพอจะแยกแยะออกนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 4นะรอแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเปลี่ยนสีปากกาแป๊บข้อที่ 4 ครับ ประเภทที่4นะครับของคำนามก็คือ ลักษณะนามนะครับ ลักษณะนาม ลักษณะนามคืออะไรนะครับ ลักษณะนามคือ คำที่บอกลักษณะนะครับของสิ่งของนะครับ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้านักเรียนเห็นแล้วนักเรียนจะอ๋อนะครับ คำว่าดินสอนะครับ ดินสอเขาเรียกว่าหนึ่งอะไร หนึ่งแท่งนะครับ คือคำว่าแท่งนั่นเองนะครับ ต่อไปล่ะ ตัวอย่างที่สองนะครับ คำว่าปากกานะครับ ปากกาเขาเรียกว่าด้ามนะครับ ปากกาเรียกว่าด้าม ต่อไปตัวอย่างที่สามนะครับ ถ้าเป็นกระจกล่ะครับ กระจกเขาเรียกเป็นบานนะครับ นี่คือนะครับ คำลักษณนามนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ เป็นประเภทสุดท้ายนะครับของคำนามที่นักเรียนควรจะรู้จักนะครับ แล้วก็เก็บไว้เป็นความรู้ประดับสมองนะครับ ประเภทที่ 5 คืออาการละนามนะครับ อาการละนามนะครับ ง่ายสุดแล้วในคำนามทั้งห้าประเภทนี้นะครับ โดยนะครับ คือนะครับ อาการละนามคือคำที่นะครับบอกอาการนั่นเองนะครับ ตรงกับชื่อเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็คือคำที่ใช้การอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ความอยู่ข้างหน้านั่นเอง ยกตัวอย่างนะครับ Example การบ้านนะ การบ้านนี่การอยู่ข้างหน้านะครับ ส่วนความล่ะ ความก็ความคิดนะครับ เอาคิดต่อข้างหลังนะครับ ความรักนะครับ นี่เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างนะครับ การให้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไปประดับสมองนะครับ ไม่มากก็น้อย